มีความสุขมากเลยครับแบบเราคาดหวังไว้10เขาให้เราล้านเลยแบบมีความสุขมากครับ
ครับปุมปัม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 เลยครับแบบโอ้โหอลังการมากแฟนดอมของสลามพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเอฟเฟกต์ต่างๆ นี่ก็แบบถึงใจครับ
ต้องบอกว่าเกินคาดมากๆครับพากย์ได้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ได้อรรถรสโอ้ฉากแอคชั่นนี่ต้องบอกว่าทำดีมากๆครับ sound effect ทั้งเอฟเฟกต์ต่างๆครับถือว่าตระการตามากๆครับคุ้มค่าแก่การมาดูครับ
สนุกมาก ๆ ครับ มันมีทั้งฉากแอคชั่นซีนดราม่ารวมถึงแสงสีในเรื่องนี่ถือว่าสุดยอดจริง ๆ มันเกินคาดมาก ๆ ครับ ให้ล้านเลยครับ
ประทับใจมาก บางฉากก็คือแบบอยู่เหนือการแบบคาดหมายมากๆเลยค่ะ เสียงพากย์โดยรวมแล้วโอเคค่ะ พี่ๆทุกคนทำกันเต็มที่มาก เสียงพากย์ออกมามีคุณภาพมากๆค่ะ เข้าถึงตัวละคร เต็ม10ให้10ไปเลยค่ะ แฟนตัวยงห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เจ้าพวกสลาม
คิดว่าพากย์ไทยเป็นไงเอ่ย
ดีมากเลยฮะ สนุกมากเลยครับ เหมือนต้นฉบับเปี๊ยบเลย ต่างกันแค่เดียวภาษาไทยกับญี่ปุ่นครับ
คิดว่าอยากให้ลองเปิดใจมาดูเพราะว่ามีทั้งเสียงของซีรีส์ที่เราเคยดูแล้วก็เสียงหน้าใหม่ๆผมว่าแต่ละตัวแต่ละ character มันเหมาะสมมากครับ
เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เดอะมูฟวี่
ฉายแล้ววันนี้
ในโรงภาพยนตร์